ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่รักการสำรวจสถานที่ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติวัฒนธรรมที่หลากหลายและผู้คนที่อัธยาศัยดี งั้นก็จดไว้เลยครับคอสตาริกาต้องติดอันดับต้นๆในลิสต์ของคุณอย่างแน่นอนดินแดนเล็กๆแห่งนี้ในอเมริกากลางคือสวรรค์ที่แท้จริงสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ที่นี่มีทั้งเส้นทางเดินป่าในป่าเขตร้อนชายหาดที่มีน้ำทะเลสีฟ้าครามภูเขาไฟที่ยังคุกรุ่นมีควันลอยอยู่เบื้องหลังและความหลากหลายทางชีวภาพที่ราวกับหลุดออกมาจากสารคดีแต่ไม่ใช่แค่ทัศนียภาพเท่านั้นที่น่าประทับใจยังมีเรื่องราวที่ไม่ธรรมดาธรรมเนียมที่พลิกความคาดหวังของเราและบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังบวกจนยากที่จะจากไปโดยที่ความรู้สึกไม่เปลี่ยนแปลงคุณรู้หรือไม่ว่าพวกเขาไม่มีกองทัพมาตั้งแต่ปี 1949 พวกเขากินข้าวกับถั่วเป็นอาหารเช้า วันนี้เบโลมูโดจะพาคุณไปยังจุดหมายปลายทางที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน วันนี้เราจะมาค้นหาว่าทำไมคอสตาริกาถึงเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าทึ่งและมีความสุขที่สุดในโลก 1. ที่ตั้งและข้อมูลทั่วไป คอสตาริกาตั้งอยู่ใจกลางอเมริกากลางถูกบีบอยู่ระหว่างทะเลแคริบเบียนและมหาสมุทรแปซิฟิกซึ่งทำให้ประเทศนี้มีเอกลักษณ์แบบคู่ขนาน ด้านหนึ่งคือหาดแคริบเบียนที่มีทรายขาวหมู่บ้านสไตล์เรเก้และน้ำใสราวคริสตัลอีกด้านหนึ่งคือคลื่นยักษ์ย้ายในมหาสมุทรแปซิฟิกที่ดึงดูดนักโต้คลื่นจากทั่วโลกแม้จะเป็นประเทศเล็กๆที่เล็กกว่ารัฐเปอร์นัมบูโกของบราซิลแต่กลับเป็นที่ตั้งของภูมิประเทศที่หลากหลายอย่างเหลือเชื่อในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงบนถนนคุณสามารถออกจากป่าฝนที่ชื้นแฉะข้ามเทือกเขาภูเขาไฟผ่านหุบเขาที่แห้งแล้งและจบวะ นอด้วยการชมพระอาทิตย์ตกดินในทะเลภูมิประเทศที่กระทัดรัดนี้ทำให้คอสตาริกาเป็นห้องปฏิบัติการทางธรรมชาติอย่างแท้จริงไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่นักวิทยาศาสตร์นักท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และนักเดินทางที่อยากรู้อยากเห็นจำนวนมากเลือกประเทศนี้เป็นจุดหมายปลายทาง เพื่อให้คุณเห็นภาพชัดเจนแม้ว่าคอสตาริกาจะกินพื้นที่น้อยกว่า 0.3% ของพื้นผิวโลกแต่ก็เป็นที่อยู่ของประมาณ 6% ของสิ่งมีชีวิตที่รู้จักทั้งหมดในโลกมีสัตว์พืชเชื้อราแมลงนกสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำมากมายนับไม่ถ้วนปะปนกันไปมีการจัดทำรายการสิ่งมีชีวิตแล้วกว่า 500,000 ชนิดและสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นในนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศ เกือบ1 ใน 3 ของอาณาเขตได้รับการคุ้มครองไม่ว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติเขตสงวนทางชีวภาพหรือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าราวกับว่าทั้งประเทศได้กลายมาเป็นเขตรักษาพันธุ์ธรรมชาติตัวอย่าง งหนึ่งคืออิสลาเดนโคโค อิสลาเดโคโคก็โดดเดี่ยวที่อยู่ห่างจากชายฝั่งแผ่นดินใหญ่กว่า 300 ไมล์ได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกมีชื่อเสียงด้านฝูงปลาขนาดยักษ์ย้ายปลากระเบนและฉลามหลากหลายชนิดรวมถึงฉลามหัวค้อนในตำนานสำหรับนักดำน้ำที่นี่ก็เหมือนดิสนีย์แลนด์ใต้ทะเล ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกอย่างคือเรื่องผีเสื้อประเทศนี้เป็นที่อยู่ของประมาณ 90% ของสายพันธุ์ในอเมริกากลางและหลายชนิดเป็นพืชเฉพาะถิ่นกล่าวคือไม่มีที่อื่นในโลกกว่า 25% ของอาณาเขตคอสตาริกาเป็นพื้นที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมราวกับว่า1 ใน 4 ของประเทศคืออุทยานนิเวศวิทยาขนาดยักษ์ย้ายและนี่คือสิ่งที่พวกเขาทำอย่างจริงจังการล่าสัตว์เพื่อการกีฬาถูกห้ามตามกฎหมายตั้งแต่ปี 2012 และการท่องเที่ยวเชิงนิเวศก็ถูกควบคุมอย่างเข้มงวดทุกอย่างได้รับการออกแบบมาเพื่อรักษาความสมดุลระหว่างธรรมชาติกับการมีอยู่ของมนุษย์และ เนื่องจากเรากำลังพูดถึงธรรมชาติที่มีชีวิตเราก็ไม่ควรพลาดที่จะกล่าวถึงยักษ์ใหญ่ที่กำหนดภูมิทัศน์ทั้งหมดนี้นั่นก็คือภูเขาไฟ 2. ดินแดนแห่งภูเขาไฟ หากคุณชื่นชอบการท่องเที่ยวเชิงผจญภัยคอสตาริกาจะชนะใจคุณด้วยภูเขาไฟที่น่าประทับใจประเทศนี้ตั้งอยู่ใจกลางวงแหวนไฟแห่งแปซิฟิกซึ่งเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีกิจกรรมแผ่นดินไหวและภูเขาไฟสูงที่สุดในโลกมีภูเขาไฟที่ถูกทำแผนที่แล้วประมาณ 200 ลูกทั่วอาณาเขตทั้งลูกกรวยใหญ่และเล็กและอย่างน้อย 5 ลูกยังคงคุกรุ่นและได้รับการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือหลายลูกสามารถเข้าถึงได้มีเส้นทางเดินป่าจุดชมวิวศูนย์บริการนักท่องเที่ยวและทิวทัศน์ที่ดูเหมือนหลุดมาจากดาวดวงอื่น ภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดคือภูเขาไฟอาเรนัน เอเรเนลใกล้เมืองลาฟอตูนาเป็นเวลาหลายศตวรรษที่มันถูกพิจารณาว่าสงบจนกระทั่งปี 1968 มันก็ปะทุขึ้นอย่างกระทันหันและตื่นขึ้นมาด้วยเสียงดังกึกก้องเป็นเวลาหลายทศวรรษที่มันพ่นลาวาและก๊าซเรืองแสงกลายเป็นภาพโปสการ์ดของคอสตาริกาทุกวันนี้อาเรนันสงบลงแล้วมันเข้าสู่ระยะพักตัวในปี 2010 แต่ก็ยังคงปล่อยควันและให้ความร้อนแก่บ่อน้ำพุในภูมิภาคสปาโดยรอบจึงใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้อย่างเต็มที่ อีกยักษ์ใหญ่คือโปอาส โพส มันมีปากปล่องภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกและทะเลสาบกรดที่มีสีเหนือจริงเป็นสีน้ำเงินครามเกือบจะเป็นสีเคมีมันปล่อยก๊าซออกมาอย่างต่อเนื่องและอุทยานก็ปิดเป็นระยะระยะเพื่อเป็นการป้องกันแต่ในวันที่เปิดคุณสามารถเข้าไปใกล้ปากปล่องภูเขาไฟและได้กลิ่นกำมะถันที่รุนแรงเป็นการเตือนว่านี่ไม่ใช่แค่ทิวทัศน์ที่สวยงามเท่านั้นนอกจากสองลูกนี้แล้วยังมีอิราซู เอราซูซึ่งสูงที่สุดในประเทศที่ความสูง 11,200 ฟุตภูมิทัศน์ด้านบนดูเหมือนดวงจันทร์มีเท่าภูเขาไฟบนพื้นดินและบรรยากาศ นี่เกือบจะเป็นเวทมนต์บริเวณโดยรอบถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาทึบซึ่งอธิบายได้ถึงฉายาของทีมท้องถิ่นจากเมืองคาตาโกนั่นคือ เดอะบรูโมส ผู้ที่มีหมอกแต่ในแง่ของความงามบางทีอาจไม่มีอะไรเทียบได้กับรินกอนเดลาบิเอคา รินคอนเดลาวีเอเจซึ่งเป็นส่วนผสมของภูเขาไฟที่มีน้ำตกเส้นทางเดินป่าโคลนเดือดและน้ำพุร้อนทิวทัศน์นั้นสวยงามมากจนคุณจะต้องคลั่งไคล้ 3. ประวัติศาสตร์ ก่อนที่ชาวยุโรปจะเดินทางเข้ามาในพื้นที่นี้พร้อมกับเรือคาราเวลและไม้กางเขนดินแดนที่เราเรียกว่าคอสตาริกาในปัจจุบันเป็นที่อยู่ของชนพื้นเมืองหลายกลุ่มอยู่แล้วมีกลุ่มชาติพันธุ์ที่แตกต่างกันหลายกลุ่มแต่ละกลุ่มมีภาษาขนบธรรมเนียมที่เป็นเอกลักษณ์และวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมากแต่ละกลุ่มครอบครองอาณาเขตของตนเองเคารพวัฏจักรของธรรมชาติเพาะปลูกอาหารสร้างงานศิลปะและรักษาประเพณีที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปในปี 1502 เมื่อคริสโตเฟอร์โคลัมบัสมาถึงชายฝั่งทะเลแคริบเบียนของภูมิภาคเป็นครั้งแรกเป็นการมาเยือนที่รวดเร็วแต่ก็เพียงพอที่จะกระตุ้นความสนใจของชาวสเปนการล่าอาณานิคมที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่ทศวรรษต่อมาแต่พูดตามตรงชาวสเปนไม่ได้ตื่นเต้นกับสิ่งที่พวกเขาพบมากนักต่างจากเม็กซิโกและเปรูคอสตาริกาไม่มีเหมืองทองหรือเงินหรืออาณาจักรพื้นเมืองขนาดใหญ่ให้แสวงหาผลประโยชน์และจับเป็นทาสเป็นอาณาเขตที่เข้าถึงยากมีภูเขาป่าไม้การต่อต้านของชนพื้นเมืองและผลตอบแทนทางเศรษฐกิจพียงเล็กน้อยด้วยเหตุนี้อาณานิคมจึงถูกราชบัลลังก์สเปนทอดทิ้งไปโดยปริยายน่าแปลกที่การถูกละเลยนี้กลายเป็นโชคดีในขณะที่ภูมิภาคอื่นถูกบีบคั้นด้วยวงจรการแสวงหาผลประโยชน์คอสตาริกากลับเติบโตในลักษณะที่เป็นอิสระมากขึ้นเป็นชนบทและกระจายอำนาจโดยปราศจากชนชั้นสูงผู้มีอำนาจหรือชนชั้นแรงงานที่ถูกกดขี่อย่างรุนแรงประเทศจึงพัฒนาสังคมที่มีความเท่าเทียมกันมากขึ้น โดยมีพื้นฐานมาจากทรัพย์สินขนาดเล็กการทำฟาร์มแบบครอบครัวและค่านิยมของชุมชนนี่คือจุดที่ชนชั้นกลางในชนบทเริ่มก่อตัวขึ้น ซึ่งในอีกหลายทศวรรษต่อมาจะก่อ ลายเป็นหนึ่งในคุณลักษณะที่โดดเด่นที่สุดของประเทศ เอกราชมาถึงในปี 1821 เช่นเดียวกับในอเมริกากลางส่วนใหญ่ด้วยการล่มสลายของการปกครองของสเปนชั่วขณะหนึ่งคอสตาริกายังคงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิเม็กซิกันและจากนั้นเป็นสาธารณรัฐสหพันธ์แห่งอเมริกากลางแต่ในปี 1838 ก็ตัดสินใจที่จะยืนหยัดด้วยตัวเองตั้งแต่นั้นมาประเทศนี้ก็เขียนประวัติศาสตร์ของตนเองโดยปราศจากสงครามกลางเมืองครั้งใหญ่การปกครองแบบเผด็จการที่นองเลือดหรือการรัฐประหารทางทหารหลายครั้งอย่างที่เกิดขึ้นกับเพื่อนบ้านหลายรายมันก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากเช่นสงครามกลางเมืองปี 1948 แต่โดยทั่วไปแล ว่าประเทศนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์แห่งความมั่นคงและสันติภาพ หลังจากทำความเข้าใจอดีตที่โดดเด่นด้วยการต่อต้านความเป็นอิสระและการตัดสินใจที่ไม่น่าเป็นไปได้แล้วก็ถึงเวลาที่จะดูว่าใครที่ทำให้คอสตาริกาเป็นอย่างที่เป็นอยู่ทุกวันนี้นั่นคือผู้คนเพราะท้ายที่สุดแล้วนั่นคือสิ่งที่มอบจิตวิญญาณให้กับประเทศ 4. ประชากรภาษาและศาสนา ด้วยจำนวนประชากรเพียงกว่า 5 ล้านคน ประเทศนี้จึงมีประชากรค่อนข้างน้อยชาวคอสตาริกาส่วนใหญ่เป็นเมสติโซสซึ่งเป็นผู้ที่มีเชื้อสายพื้นเมืองและยุโรปผสมกันเป็นผลมาจากการผสมผสานกันเป็นเวลาหลายศตวรรษระหว่างชนพื้นเมืองดั้งเดิมกับผู้ล่าอาณานิคมชาวสเปนแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ยังมีชุมชนพื้นเมืองที่ยังคงรักษาภาษาประเพณีและวิถีชีวิตของตนเองชนเผ่าต่างๆเช่นไบรส์ เคอร์ไบแคส บูรเคสและมลิคุสอาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าส่วนใหญ่อยู่ทางใต้และในภูเขาพวกเขาพูดภาษาที่เกือบจะไม่มีใครภายนอกพื้นที่เข้าใจ ดำเนินชีวิตใกล้ชิดกับธรรมชาติและมีความเชื่อและพิธีกรรมของตนเอง ภาษาสเปนเป็นภาษาทางการมีอยู่ทุกที่ทั้งในโรงเรียนบนป้ายถนนในหนังสือพิมพ์แต่เนื่องจากการท่องเที่ยวผู้คนจำนวนมากจึงพูดภาษาอังกฤษได้โดยเฉพาะในพื้นที่ชายหาดและในภูมิภาคแคริบเบียนก็มีภาษาครีโอลซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างภาษาอังกฤษและแอฟริกันพูดโดยลูกหลานของแรงงานจากจาเมกา ในแง่ของศาสนาประชากรส่วนใหญ่เป็นคาทอลิกโบสถ์เป็นส่วนหนึ่งของภูมิทัศน์เทศกาลทางศาสนามีความสำคัญและศรัทธามีอยู่ในชีวิตของผู้คนจำนวนมาก แต่ประเทศนี้ก็มีชาวอีแวนเจลิก Evangelicals ผู้นับถือลัทธิวิญญาณ Spiritists ผู้ไม่นับถือศาสนา Atheists ผู้ไม่เชื่อในพระเจ้า Agnostics และผู้ที่ปฏิบัติตามศาสนาพื้นเมืองที่เชื่อมโยงกับที่ดินแม่น้ำและป่าไม้รัฐธรรมนูญยอมรับศาสนาคาทอลิกเป็นศาสนาประจำชาติแต่รับประกันเสรีภาพทางศาสนากล่าวอีกนัยหนึ่งทุกคนเชื่อในสิ่งที่ต้องการและสิ่งนั้นก็ได้รับการเคารพ 5. อาหาร ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ชาวคอสตาริกาภูมิใจนั่นก็คืออาหารในชีวิตประจำวันของพวกเขาพื้นฐานนั้นเรียบง่ายและคล้ายกับประเทศอื่นๆในละตินอเมริกาข้าวถั่วกล้วยพืชตระกูลข้าวโพดผักและเนื้อสัตว์เสมอไม่ว่าจะย่างต้มหรือแม้แต่ชุบเกล็ดขนมปัง อาหารที่ได้รับความนิยมมากที่สุดจานหนึ่งเรียกว่ากาซาโด เคอซอโด และไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแต่งงานชื่อนี้มาจากธรรมเนียมของการรวมส่วนผสมต่างๆเข้าด้วยกันในจานเดียวมันประกอบด้วยข้าวถั่วส่วนของเนื้อสัตว์หรือปลาสลัดและกล้วยทอดเป็นอาหารที่ราคาถูกอิ่มท้องและรสชาติเหมือนอาหารปรุงเองที่บ้าน อาหารทั่วไปอีกอย่างคือตามาเล่ เทอร์มอลี ของคอสตาริกาเป็นอาหารรสเลิศที่ปรุงด้วยข้าวโพดเขียวบดปรุงรสด้วยน้ำตาลหรือเกลือจากนั้นนำไปต้มและห่อด้วยใบตองด้านในสามารถใส่เนื้อสัตว์ผักหรือแม้แต่ไส้หวานบางคนถึงกับทำตามาเล่ในวันคริสต์มาส แต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆคือกาโยปินโต แกโลพินโท ซึ่งเป็นอาหารเช้าของชาวคอสตาริกาจานนี้ประกอบด้วยข้าวขาวและถั่วดำซึ่งมักจะเป็นของเหลือจากวันก่อนหน้านำมาผัดรวมกันกับหัวหอมกระเทียมผักชีและซอสทั่วไปที่เรียกว่าซันซาลิซาโน ซอสลิซาโน ซอสนี้มีชื่อเสียงมากที่นั่นมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวและให้สัมผัสพิเศษกับอาหารกาโยปินโตมักจะเสิร์ฟพร้อมกับไข่คนชีสสดครีมเล็กน้อยและมักจะมีกล้วยทอดอยู่ด้านข้าง อันที่จริงแล้วกล้วยมีอยู่ทุกที่ในอาหารคอสตาริกา พวกเขาใช้กล้วยในทุกสิ่ง มีกล้วยทอดเค็มกล้วยคาราเมลสำหรับของหวานกล้วยบดกล้วยเขียวทอดกรอบและกล้วยอบกับอบเชยพวกเขาถึงกับใส่กล้วยลงในซุปด้วยหากคุณเชื่ออย่างนั้น และนั่นก็เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของพวกเขาอย่างสมบูรณ์ 6. ชีวิตที่บริสุทธิ์ Pura Vida ถ้ามีวลีเดียวที่นิยามคอสตาริกาได้นั่นก็คือ Pura Vida Pura Vida ที่นั่นคุณจะได้ยินคำว่า Pura Vida ตลอดเวลาเป็นคำทักทาย ลาก่อน ขอบคุณและในสถานการณ์อื่นๆ อีกมากมาย แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือ Pura Vida ก้าวข้ามคำพูดไปสู่การเป็นวิถีชีวิตราวกับว่าชาวคอสตาริกาได้ค้นพบสูตรลับในการใช้ชีวิตอย่างเบาสมองแนวคิดคือการให้ความสำคัญกับปัจจุบันเคารพผู้อื่น และไม่เครียดกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่าฝนตกเหรอ Pura Vida มาสายเหรอ Pura Vida มีอะไรผิดพลาดไปเหรอ ก็ Pura Vida เช่นกันปรัชญานี้แผ่ซ่านไปทั่วทุกสิ่งเช่นในการจราจรไม่มีใครบีบแตรหรือสบถผู้คนหยุดรอหายใจถ้าคุณขึ้นรถบัสไม่ทันก็ไม่เป็นไรสิ่งสำคัญคือการรักษาความสงบและสิ่งนี้ก็เป็นภาพสะท้อนของวัฒนธรรมโดยรวมประเทศทั้งหมดหมุนรอบความคิดที่ผ่อนคลายมองโลกในแง่ดีและใจดีมากขึ้นนี้ไม่น่าแปลกใจที่แม้จะไม่ใช่ประเทศร่ำรวยแต่คอสตาริกาก็ยังคงปรากฏอยู่ในการจัดอันดับสถานที่ที่มีความสุขที่สุดในโลกอยู่เสมอ คอสตาริกายังคงติดอันดับรายชื่อประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกและนี่ไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่ตัวอย่างเช่นในปี 2023 ถือเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในละตินอเมริกาและติดอันดับ 25 ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกในปีก่อนหน้านี้เคยติดท็อป 15 ของโลกด้วยซ้ำไม่เลวสำหรับประเทศเล็กๆใช่ไหม 7. ที่อยู่ที่ไม่ต้องมีชื่อ มีบางสิ่งที่คอสตาริกาเท่านั้นที่สามารถอธิบายได้หนึ่งในนั้นคือระบบที่อยู่หรือมากกว่านั้นคือการขาดระบบที่นั่นการถามชื่อถนนและหมายเลขบ้านไม่ค่อยมีประโยชน์สิ่งที่คุณจะได้ยินส่วนใหญ่คือมันอยู่ห่างจากจัตุรัสไปประมาณ2บล็อกใกล้ต้นไม้ใหญ่ต้นนั้นถัดจากบ้านสีฟ้าและสิ่งนี้ใช้ได้ทั้งกับการไปเยี่ยมเพื่อนและการรับพัสดุแทนที่จะเป็นชื่อถนนและหมายเลขที่แม่นยำธรรมเนียมคือการใช้จุดสังเกตอะไรก็ได้ใช้ได้หมดร้านเบเกอรี่ที่มีชื่อเสียงโบสถ์ตรงหัวมุมร้านขายยาในละแวกบ้านรูปปั้นเก๋ อาแก่ต้นไม้ขนาดยักษ์ย้ายแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วในเมืองเล็กๆตรรกะนี้ใช้ได้ผลดีมากจนแม้แต่ที่ทำการไปรษณีย์ก็ยังใช้แผนนี้บุรุษไปรษณีย์เรียนรู้ที่จะนำทางเขาวงกตของการอ้างอิงนี้โดยไม่มีดราม่าหรือความยากลำบากใดๆราวกับว่าแต่ละย่านมีความทรงจำร่วมกันของตนเองที่สืบทอดกันมาด้วยปากเปล่าแน่นอนว่าในพื้นที่ที่เป็นเมืองและเป็นแหล่งท่องเที่ยวมากขึ้นก็มีชื่อถนนป้ายและหมุดบน Google Map อยู่แล้วแต่ถึงกระนั้นชาวคอสตาริกาก็ยังคงซื่อสัตย์ต่อวิธีการดั้งเดิมและถ้าคุณถามว่าทำไมคำตอบก็จะมาพร้อมกับ รอยยิ้มที่มีชื่อเสียงนั่นแหละเพราะมันเป็นแบบนี้มาตลอดทั้งหมดนี้ดูแปลกแต่ถ้ามีสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นในประเทศนี้ก็คือการที่ประเทศตัดสินใจที่จะยกเลิกกองทัพของตน 8. ประเทศที่ไม่มีกองทัพ ในขณะที่ทั่วโลกยังคงลงทุนหลายพันล้านในรถถังเครื่องบินรบอาวุธที่ทันสมัยและการแสดงแสนยานุภาพคอสตาริกากลับเลือกเดินไปในเส้นทางตรงกันข้ามตั้งแต่ปี 1949 ประเทศเล็กๆในอเมริกากลางแห่งนี้ได้ตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตโดยไม่มีกองกำลังติดอาวุธถูกต้องครับที่นั่นไม่มีกองทัพเลยและสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือการตัดสินใจนี้เกิดขึ้นทันทีหลังความขัดแย้งเพียง1 ปีก่อนหน้านั้นในปี 1948 คอสตาริกาเพิ่งจะสงบศึกจากสงครามกลางเมืองเป็นสงครามสั้นๆกินเวลา 44 วันแต่รุนแรงพอที่จะทิ้งบาดแผลไว้เบื้องหลังทุกอย่างเริ่มต้นจาก หากการเลือกตั้งที่มีปัญหาด้วยข้อกล่าวหาเรื่องการฉ้อโกงและวิกฤตทางการเมืองที่กลายเป็นการต่อสู้ด้วยอาวุธอย่างรวดเร็ว จากความวุ่นวายได้เกิดผู้นำคนใหม่ขึ้นคือโฮเซ ฟิเกเรส เฟเร โฮเซ ฟิเกริส เฟเรนักการเมืองที่มีแนวคิดที่กล้าหาญและวาทกรรมที่ไม่เป็นไปตามแบบแผนทันทีที่เขาก้าวขึ้นสู่อำนาจเขาก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดแทนที่จะเสริมสร้างการควบคุมทางทหารเขากลับทำสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นคือการยกเลิกกองทัพเพื่อเป็นการบันทึกการตัดสินใจครั้งประวัติศาสตร์นี้ฟิเกเรสได้ค้อนขึ้นไปบนค่ายทหารแห่งชาติเก่าและต่อหน้าฝูงชนเขาได้ทำลายส่วนหนึ่งของกำแพงอาคารด้วยมือของเขาเองท่าทางนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของยุคใหม่ราวกับว่าเข หากำลังกล่าวว่าการต่อสู้เดียวจากนี้ไปจะเป็นไปเพื่อการศึกษาสุขภาพและสันติภาพ และคุณรู้หรือไม่ว่าสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคืออะไรแนวคิดนี้ได้ผลแม้จะไม่มีกองทัพแต่ปัจจุบันคอสตาริกาก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ปลอดภัยและมั่นคงที่สุดในละตินอเมริกานี่ไม่ได้หมายความว่าประเทศไม่มีการป้องกันที่นั่นมีกองกำลังสาธารณะ Public Force ซึ่งทำหน้าที่เป็นตำรวจแห่งชาติที่เข้มแข็งเตรียมพร้อมที่จะจัดการกับความมั่นคงภายในเหตุฉุกเฉินและแม้แต่ภัยพิบัติทางธรรมชาติในกรณีที่มีภัยคุกคามจากภายนอกประเทศสามารถใช้สนธิสัญญาระหว่างประเทศและขอรับการสนับสนุนจากประเทศพันธมิตรได้แต่ความแตกต่างที่ยิ่งหาย ย่อคือวิธีการเปลี่ยนเส้นทางเงินที่ควรจะใช้ไปกับอาวุธและทหารไปยังพื้นที่พื้นฐานอื่นๆและนั่นคือจุดที่การปฏิวัติคอสตาริกาที่แท้จริงเริ่มต้นขึ้น ในด้านการศึกษาการก้าวกระโดดนั้นมองเห็นได้ชัดเจนปัจจุบันกว่า 98% ของประชากรสามารถอ่านออกเขียนได้เด็กเกือบทุกคนเข้าเรียนในโรงเรียนซึ่งเป็นของรัฐฟรีและภาคบังคับแม้แต่ในพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลที่สุดก็เป็นเรื่องปกติที่จะพบโรงเรียนที่มีโครงสร้างที่ดีและหลายแห่งเป็นโรงเรียนสองภาษามีชั้นเรียนเป็นภาษาสเปนและอังกฤษนี่เป็นเพราะประเทศกำลังทุ่มเทอย่างหนักในภาคส่วนต่างๆเช่นการท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมและเทคโนโลยีและต้องการเตรียมคนรุ่นใหม่ให้พร้อมสำหรับโลกที่เป็นโลกาภิวัตน์มากขึ้นเรื่อยๆในด้านสุขภาพ สถานการณ์ก็คล้ายกันคอสตาริกามีระบบสาธารณสุขที่มั่นคงที่เรียกว่า Caja Costarricense de Seguro Social การดูแลทางการแพทย์เป็นแบบสากลครอบคลุมตั้งแต่ศูนย์ขนาดใหญ่ไปจนถึงภูมิภาคที่ห่างไกลที่สุดอายุขัยที่นั่นเกิน 81 ปี ซึ่งทำให้คอสตาริกาเทียบเท่ากับประเทศที่ร่ำรวยในด้านอายุยืนยาวทั้งหมดนี้รวมเข้ากับการใช้ชีวิตที่สงบสุขมากขึ้นการรับประทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพการสัมผัสกับธรรมชาติและความรู้สึกของชุมชนที่แข็งแกร่ง ตอนนี้คุณเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงมีความสุขมากใช่ไหม และตอนนี้ฉันอยากรู้จากคุณว่าคุณเคยได้ยินเรื่องคอสตาริกามาก่อนหรือไม่ คุณคิดอย่างไรกับการตัดสินใจที่กล้าหาญของคอสตาริกาที่จะอยู่โดยไม่มีกองทัพ คุณคิดว่าสิ่งนี้จะใช้ได้ผลในประเทศอื่นหรือไม่ บอกเราในความคิดเห็นและแน่นอนถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องเปิดกระดิ่งและแชร์กับคนที่คุณรักเรื่องราวและความน่าสนใจ แล้วพบกันในวิดีโอถัดไปครับ